This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นความตึงเครียดที่สุดบนโลกใบนี้ก็คงจะไม่พ้นสงครามเย็นนะครับที่ปกคลุมตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ และ เจ็ดสิบ นะครับเรื่องของการคลี่คลายความตึงเครียดในสงครามเย็นต้องบอกนะครับว่ามาจากหลากหลายองค์ประกอบด้วยกันหลายคนอาจจะไม่มองปลายทางนะครับเรื่องของการที่สหภาพโซเวียตนั้นมีการประกาศนโยบาย Glasnost และก็ Perestroika แต่จริงๆแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดในการผ่อนคลายความตึงเครียดของช่วงสงครามเย็นคงจะไม่พ้นนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับองค์ประกอบที่มีความสำคัญที่สุดนะครับของนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นไม่พ้นคำว่า Realpolitik เป็นภาษาเยอรมันนะครับก็มาจากคำว่า real คือความเป็นจริงกับคำว่า politics ก็คือ politics หรือว่าการเมืองนั่นเองกล่าวคือแทนที่แต่ละประเทศนั้นจะมีการยึดติดในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองจนไม่สามารถที่จะเดินหน้าพูดคุยกันได้แต่ว่าแต่ละประเทศนั้นหันหน้ามามองกันและพูดคุยกันว่าสิ่งใดจะดีที่สุดสำหรับโลกใบนี้และแต่ละประเทศของตัวเอง วันนี้นะครับเราจะคุยถึงเรื่องของสถาปนิกของนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่มีพื้นฐานของคำว่า Realpolitik สำหรับปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสาม ถือได้ว่าเป็นปีที่บุคคลซึ่งถือได้ว่าเป็นสถาปนิกของการเปลี่ยนนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพอดีนะครับ สำหรับบุคคลซึ่งถือได้ว่าเป็นสถาปนิกของการเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศในครั้งนี้เกิดในครอบครัวชาวยิวนะครับที่แคว้นบาเยิร์นหรือว่าบาวาเรียตอนใต้ของเยอรมันในยุคสาธารณรัฐไวมาครับตัวเขาเองเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สองภายใต้ธงของสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะกลับมาเป็นนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระดับท็อปก่อนที่จะกลายมาเป็นหนึ่งในผู้กำหนดนโยบายการเมืองระหว่างประเทศในยุคที่สงครามเย็นนั้นถือได้ว่าตึงเครียดเป็นอย่างสูงครับนอกจากนี้เขายังได้รับการเสนอชื่อครับให้เป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ในที่สุดตัวเขาตัดสินใจที่จะคืนรางวัลโนเบลนั้นคืนกลับให้กับคณะกรรมการตัดสินชายคนนี้มีชื่อแรกกำเนิดครับว่า Heinz Alfred Kissinger แต่ทั่วโลกรู้จักเขาในนามของซูเปอร์เค Henry Kissinger รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่ ห้าสิบหก ของสหรัฐอเมริกาในยุคของรัฐบาล Richard Nixon และเจอรัลด์ฟอร์ด ประวัติศาสตร์ แปด นาทีนะครับใน episode ต่อจากนี้จะเป็นการไล่เลียงครับเรื่องราวของ Henry Kissinger ท่ามกลางบรรยากาศบริบทโลกควบคู่ไปกับทัศนคติที่น่าสนใจของตัวเขาเสียงสรรเสริญที่โลกทั้งใบมอบให้กับเขาแต่ขณะเดียวกันพร้อมเพรียงไปกับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับที่ทั่วโลกมีต่อเขาอย่างรุนแรงในบางช่วงบางตอนเช่นเดียวกันครับ ปฐมบทเลยนะครับแรกทีเดียวเราพาแฟนรายการประวัติศาสตร์ แปด นาทีนะครับไปที่เมืองเฟิร์ธซึ่งอยู่ที่ตอนใต้ของแคว้นบาวาเรียในเยอรมนีนะครับในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบสาม ครับเข้าไปดูที่ครอบครัวคิสซิงเกอร์ครับซึ่งเป็นครอบครัวชาวยิวเยอรมันของลุยส์ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นพ่อแล้วก็พอลลาสเติร์นซึ่งเป็นแม่ทั้งสองครับให้กำเนิดบุตรชายคนโตที่มีชื่อว่า Heinz Alfred Kissinger ขอเรียกกันว่า Heinz นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับต่อมาเขาก็ให้กำเนิดบุตรชายคนที่สองที่มีชื่อว่าวอลเตอร์ถ้าว่าเรามองไปแล้วนะครับปีเกิดของ Heinz Alfred Kissinger หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับเราจะทราบว่ายุคนั้นสำหรับเยอรมันแล้วครับอยู่ในช่วงระหว่างสงครามโลกสองครั้งคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองซึ่งในช่วงดังกล่าวครับเยอรมนีเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองระบอบสาธารณรัฐไวมาร์กล่าวคือหลังการสิ้นสุดของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของเยอรมันภายใต้พระเจ้าไคเซอร์วิลเฮมที่สองก่อนหน้าการเข้าสู่การสถาปนา Der Dritte Reich หรือว่าจักรวรรดิที่สามนะครับของนาซีเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับสังคมเยอรมันในช่วงนั้นคนยิวกับคนเยอรมันครับสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนถ้าเกิดว่าเป็นตอนใต้นะครับของเยอรมนีก็คือแคว้นบาวาเรียซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดนะครับของเด็กชายไฮน์สคนนี้ในพื้นที่นั้นส่วนใหญ่เลยคนเยอรมันจะเป็นแคทอลิกครับแต่สามารถที่จะเข้ากันได้กับคนเยอรมันซึ่งไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ไม่ใช่แคทอลิกอย่างเช่นกรณีคนที่เกิดในครอบครัวคนยิวได้เป็นอย่างดีสำหรับพ่อของไฮน์สครับที่มีชื่อว่าลุยส์เนี่ยแกเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนแล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีความผสมกลมกลืนครับระหว่างนักเรียนเยอรมันที่เป็นคริสต์แคทอลิกกับนักเรียนเยอรมันที่เป็นชาวยิวด้วยโดยที่ตัวเขาเองคือไฮน์สกับวอลเตอร์ซึ่งเป็นน้องชายก็เติบโตมาในสังคมเยอรมันในยุคที่ทุกคนนั้นถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างทางด้านศาสนาทางชาติพันธุ์แต่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันกลมกลืนได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับกิจกรรมที่เด็กชายไฮน์สชื่นชอบที่สุดในวัยเด็กก็คือฟุตบอลครับตัวเขาเองเริ่มเล่นฟุตบอลให้กับทีมเยาวชนของทีมนะครับที่มีชื่อว่าทีม Spielvereinigung Fürth เอ ฟ ใครก็ตามที่ดูฟุตบอลเยอรมันจะบอกว่าหลายฤดูกาลที่แล้วจะเห็นทีมทีมหนึ่งชื่อคล้ายๆแบบนี้เลยก็คือทีมที่มีชื่อว่า Greuther Fürth มีสัญลักษณ์เป็นสีเขียวขาวแล้วมีสัญลักษณ์ดอกโคลเวอร์และทีมนั่นเองครับก็คือทีมต้นสังกัดของนักเตะเยาวชนที่มีชื่อว่า Heinz Alfred Kissinger ครับทั้งสองคนเลยนะครับสองพี่น้อง Heinz แล้วก็วอลเตอร์ได้เรียนหนังสือในโรงเรียนมีชีวิตที่ค่อนข้างดีชีวิตของพวกเขาครับเป็นครอบครัวคนชั้นกลางที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครอบครัวก็เป็นครู บ้านของพวกเขาถือเป็นบ้านคนที่มีความรู้นะครับเพราะก็จะมีหนังสืออยู่เป็นจำนวนมากทำให้เด็กทั้งสองคนก็เติบโตพร้อมกันมากับความกระตือรือร้นในการเรียนหนังสือนี่แหละครับแต่แล้วครับหลังจากที่เขาอายุได้หกขวบคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับณเวลานั้นเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกครับส่งผลให้เศรษฐกิจเยอรมันซึ่งเพิ่งฟื้นตัวหลังสงครามโลกครั้งที่สองเจอกับปัญหาเศรษฐกิจระลอกใหม่ครับเพราะว่าคู่ค้าสำคัญคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเจอปัญหาสภาพคล่องจากฟองสบู่แตก Wall Street Crash ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในแง่ของการเมืองครับมันส่งผลให้คนเยอรมันเหนื่อยหน่ายกับสาธารณรัฐไวมาจนท้ายที่สุดครับลงคะแนนเสียงจำนวนมากให้กับพรรคใหม่ก็คือพรรคนาซีจนกระทั่งกลายเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงสูงที่สุดเลยในการเลือกตั้งสองครั้งในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับและในที่สุดในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ทำให้พรรคนาซีภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์กลายมาเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่ต่อมากลายเป็นพรรคเดียวในการปกครองเยอรมันด้วย แน่นอนครับว่าดังที่ทราบกันอยู่แล้วว่าพรรคนาซีเนี่ยมีการออกกฎหมายกีดกันคนยิวออกจากสังคมเยอรมันชีวิตของครอบครัวคิสซิงเกอร์และชาวยิวในเยอรมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเพียงแค่ไฮน์สเข้าไปดูฟุตบอลนะครับสนามที่เขามีความคุ้นเคยที่เมืองเฟิร์สที่สุดก็โดนเจ้าหน้าที่ในสนามฟุตบอลซึ่งเป็นคนเยอรมันไล่ตะเพิดออกมาไม่ใช่แค่ไล่เปล่าๆนะครับเห็นเป็นเด็กยิวทำร้ายเขาด้วยที่สุดแล้วส่งผลกระทบต่อสังคมคนยิวในเยอรมันค่อนข้างเยอะคุณพ่อของเขาซึ่งเคยเป็นครูสอนในโรงเรียนที่เรียนรวมกันระหว่างยิวกับเยอรมันครับถูกไล่ออกจากโรงเรียนผสมเพราะว่าคนเป็นยิวไม่สามารถที่จะสอนคนเยอรมันได้ ที่สุดครับครอบครัวคิสซิงเกอร์รู้ดีว่าถ้าหากว่าครอบครัวของเขายังคงอยู่ในเยอรมันต่อไปคงจะตกเป็นเหยื่อการเมืองของพรรคนาซีเยอรมัน ในที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับตอนที่ไฮน์สอายุได้ สิบห้า ปีครอบครัวสี่ชีวิตของพวกเขาจึงตัดสินใจอพยพไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าจุดหมายปลายทางครับก็คือที่นิวยอร์กพื้นที่ที่มีคนยิวจำนวนมากมายครับซึ่งในจุดนั้นน่าจะทำให้ชีวิตของพวกเขาสี่คนในครอบครัวปลอดภัยมากกว่าระหว่างทางที่พวกเขาเดินทางอพยพจากเยอรมนีไปยังนิวยอร์กพวกเขาเปลี่ยนทางผ่านไปที่ลอนดอนเป็นช่วงเวลาสั้นๆด้วย แต่สิ่งหนึ่งครับที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของชีวิตเด็กคนนี้คือ Heinz Alfred Kissinger คือทัศนคติครับ ถึงแม้ว่าชะตาชีวิตจะเล่นตลกกับตัวเขาและครอบครัวซึ่งเป็นชาวยิวแต่ผ่านมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้อายุหนึ่งร้อยปีแล้วครับตัวเขาเองไม่เคยบ่นน้อยใจในชะตาชีวิตที่เกิดมาเป็นคนยิวเกิดมาแล้วอาจจะไม่เหมือนกับเพื่อนๆซึ่งเป็นเยอรมันคริสต์และทำให้ชีวิตของเขานั้นตกระหกระเหินตกระกำลำบาก ตัวเขาเองนะครับไม่เคยแสดงออกซึ่งท่าทีความโกรธความเกลียดคนเยอรมันถึงแม้ว่าจะเป็นในยุคที่คนเยอรมันนั้นกีดกันคนยิวจนกระทั่งทำให้ครอบครัวของเขานั้นไม่ต่างกับสภาพของการตกนรกแต่อย่างใดครับสำหรับที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะครับพ่อแม่ของไฮน์สตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนชื่อลูกของเขาจากเดิม Heinz Afred Kissinger มาเป็นเฮนรี่อัลเฟรดคิสซิงเจอร์สาเหตุเพราะว่าอยากให้เขานั้นเดินทางไปยังโรงเรียนแล้วรู้สึกว่ากลมกลืนกับเพื่อนๆที่มีชื่อเนี่ยเป็นอเมริกันมากขึ้นชีวิตของพวกเขาที่นิวยอร์กนะครับมีข้อดีที่ดีขึ้นครับเพราะว่านิวยอร์กนั้นเป็นชุมชนนะครับขนาดใหญ่เลยของคนยิวที่อยู่ที่นั่นพื้นที่ตรงนั้นทำให้พวกเขาสามารถที่จะประกอบกิจกรรมกิจกรรมทางศาสนาของคนยิวได้อย่างอิสระไม่มีใครมองพวกเขานะครับว่าเป็นคนยิวมีความแตกต่างแปลกแยกไปจากคนอเมริกัน คนอเมริกันคริสเตียนนะครับอาจจะมีล้อเขาอยู่เล็กน้อยครับตรงที่ว่าสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสำเนียงเยอรมันแบบหนาๆ thick German accent เวลาที่เขาพูดภาษาอังกฤษซึ่งก็ยังคงปรากฏอยู่อยู่ในปัจจุบันนี้ ชีวิตของพวกเขาแน่นอนครับว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจากเดิมซึ่งเคยมีบ้านแบบคนชั้นกลางตอนนี้บ้านของพวกเขาเนี่ยต้องอยู่ในห้องเล็กๆอัดกันสี่คนชีวิตไม่มีความเป็นส่วนตัวครับนั่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ไฮน์สหรือว่าตอนนี้เป็นเฮนรี่ไปแล้วเนี่ย ที่ปกติไม่เคยบ่นอะไรง่ายๆถึงกับบ่นออกมาบอกว่าเกิดมาผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตผมมันจะย่ำแย่ได้ขนาดนี้แต่ด้วยอุปนิสัยของเขาครับความที่เป็นคนรักเรียน ขยันขันแข็งทำให้ตัวเขาทำงานหาเงินมาสมทบกับครอบครัวโดยที่เขาใช้เวลาในตอนกลางวันครับไปทำงานในโรงงานที่ทำแปรงในการป้ายสบู่โกนหนวด ในเวลากลางวันส่วนตอนกลางคืนครับก็เอาเวลาไปเรียนหนังสือภาคค่ำที่โรงเรียนที่มีชื่อว่า George Washington High School ที่แมนฮัตตันนั่นแหละครับนั่นก็เป็นตัวอย่างชีวิตของคนหนักเอาเบาสู้ในช่วงทศวรรษที่ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครับสหรัฐอเมริกานั้นมีการประกาศสงครามกับฝ่ายอักษะหลังจากที่ถูกญี่ปุ่นโจมตีที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับถึงแม้ว่าไฮน์สหรือว่าเฮนรี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจะไม่ใช่คนอเมริกันโดยกำเนิดครับแต่ว่าเขามองเหมือนกับเพื่อนร่วมชาติซึ่งตอนนี้ก็คือคนอเมริกันในสังคมอเมริกันเวลานั้นที่เชื่อว่าเป็นภารกิจของคนหนุ่มชาวอเมริกันทุกคนที่จะต้องเข้าไปรับใช้ชาติประจำการในกองทัพเพื่อที่จะร่วมรบกับฝ่ายอักษะ ตัวเขาเองครับ Henry Kissinger ในวัยหนุ่มให้สัมภาษณ์บอกว่าการประจำการนั้นทำให้คนที่เกิดในเยอรมันอย่างเขามีความรู้สึกว่าเขานั้นมีความเป็นอเมริกันมากขึ้น Henry Kissinger ในวัยหนุ่มครับเข้าประจำการเป็นพลทหารราบที่แคมป์ครอฟที่เมืองสปาร์ตันเบิร์กมลรัฐเซาท์แคโรไลนาและถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะมาอยู่ที่สหรัฐนะครับตัวเขาบอกว่าเขาดีใจทุกครั้งเวลาที่เขาเจอเพื่อนซึ่งเป็นคนยิวมาจากเยอรมันแล้วเขาได้พบกับเพื่อนคนหนึ่งครับที่เจอกันในการประจำการด้วยกันเพื่อนคนนี้มีชื่อว่าฟริตซ์เครเมอร์ หลังจากที่เข้ารับการฝึกเบื้องต้นไปแล้วครับพลทหาร Henry Kissinger ถูกส่งไปสังกัดที่แนวหน้าที่กองพลทหารราบที่ แปดสิบสี่ ในปฏิบัติการที่สมรภูมิที่มีชื่อว่าบุลที่เบลเยียมครับทั้งนี้ทำหน้าที่ในการขับไล่ทหารนาซีเยอรมันออกจากพื้นที่เบลเยียมเพื่อเปิดทางเข้าสู่ชายแดนตอนเหนือของเยอรมันก่อนที่จะรุกคืบเข้าสู่แผ่นดินเยอรมันในเวลาต่อมาครับที่เมืองเครเฟลครับผู้บังคับบัญชาของเขาฟังสำเนียงภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกว่าสำเนียงภาษาอังกฤษเขานั้นสากหยาบและหนาพูดง่ายมีองค์ประกอบของสำเนียงเยอรมันแหละครับก็เลยบอกว่าไหนๆเนี่ยพลทหารเฮนรี่สามารถพูดภาษาเยอรมันได้ดี เอาแบบนี้ละกันเลยมอบให้เขาไปทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยจัดตั้งหน่วยงานกิจการพลเรือนของกองทัพสหรัฐในเยอรมนีซึ่งในเวลานั้นด้วยทักษะการใช้ภาษาเยอรมันและภาษาอังกฤษทำให้เขาสามารถลุล่วงภารกิจดังกล่าวคือการจัดตั้งหน่วยงานประสานงานพลเรือนเยอรมันอเมริกันได้ภายในเวลาเพียงแค่เก้าวันที่เมืองเครเฟลครับหลังจากนั้นครับ พลทหารเฮนรี่ได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่หน่วยข่าวกรองกองทัพสหรัฐที่เมืองฮันโนเวอร์ครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่ในการแปล ฟังบทสนทนาว่าคนไหนเป็นตำรวจลับของนาซีหรือเป็นเกสตาโปหรือว่า Geheimliche Staatspolizei คนไหนที่ไม่ใช่รวมถึงการทำกระบวนการความเข้าใจครับกับพลพรรคนาซีที่ถูกจับตัวได้รวมถึงการทำความเข้าใจกับเชลยสงครามเยอรมันในที่สุดเขาได้รับการเลื่อนยศจากพลทหารให้กลายมาเป็นจ่าสิบเอก Henry Kissinger ก่อนที่ตัวเขาครับจะรับภารกิจใหม่เดินทางไปที่เมืองแบ็กสทัสเซอร์ที่แคว้นเฮสเซอร์ที่ดูเหมือนกับโชคชะตาพาไปครับทหารอเมริกันในกองพลของเขาเดินทางไปยังตอนใต้ของเยอรมันและกลับไปที่บ้านเกิดของเขาที่เมืองเฟิร์ธแคว้นบาวาเรีย สิ่งที่เขาไปทำครับส่วนหนึ่งคือการเดินไปสำรวจครับว่าเพื่อนของเขาครอบครัวชาวยิวเยอรมันซึ่งเป็นเพื่อนของเขายังมีใครที่หลงเหลือชีวิตอยู่บ้างเป็นที่น่าเสียใจครับเพราะว่ามีเพื่อนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ยังคงชีวิตหลงเหลืออยู่ จ่า Henry Kissinger ครับกลับสู่ภารกิจที่ปิตุภูมิ Deutsche Vaterland สู่แผ่นดินที่โอบรับเขาเข้ามาเป็นพลเมืองก็คือสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ครับแม้ว่าการเข้าไปประจำการในกองทัพสหรัฐเนี่ยจะทำให้เขาเสียเวลาในการเรียนหนังสือไปสามปีแต่ตัวเขาด้วยอุปนิสัยที่ไม่เคยบ่นไม่เคยเรียกร้องอะไรในชีวิตทำให้เขาเดินหน้าชีวิตอย่างเป็นบวกเสมอ ด้วยความที่เป็นคนเฉลียวฉลาดขยันขันแข็งทำให้เขานั้นได้รับการคัดเลือกให้เข้าเรียนครับในภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วยปริญญาระดับแมกนาคุมลาวดาไฟเบต้าคัปป้าพูดง่ายๆเกียรตินิยมอันดับสูงที่สุดเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก่อนที่จะได้ทุนเรียนปริญญาโทและปริญญาเอกในสาขาวิชาเดียวกันคือการปกครองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทั้งสามปริญญาเลย ด้วยความปราดเปรื่องทางวิชาการครับทำให้ตัวเขาได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักวิชาของภาควิชาการปกครองหรือว่า School of Government แล้วก็เน้นหนักในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศควบคู่ไปด้วยตัวเขาครับ Henry Kissinger ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการของสภาความมั่นคงแห่งชาติอีกด้วย มองกรอบช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับบริบทที่แวดล้อม Henry Kissinger อยู่คือช่วงของสงครามเย็นแหละครับภายใต้นโยบายของ Harry Truman ตามด้วย Dwight Eisenhower รวมถึงนโยบายการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์บทความทางวิชาการของเขาครับมีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างประเทศหลายชิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยแนวความคิดการทบทวนนโยบายที่เน้นการคุกคามกันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ครับ จากการที่ตัวเขาครับเป็นนักวิชาการดาวรุ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างประเทศของสหรัฐในประเด็นที่เป็น hot topic ก็คือเรื่องของนิวเคลียร์ครับทำให้ฝ่ายการเมืองต้องการตัวเขาไปเป็นที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็น Republican ก็ดี Democrat ก็ดีต้องการตัวเขาเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายต่างประเทศแต่ว่าตัวเขาครับตั้งแต่ที่ไปอยู่อเมริกาเติบโตมาเขาเป็นคนที่ฝักใฝ่เฉพาะพรรค Republican แต่เพียงอย่างเดียว โดยการที่ตัวเขาเองครับมีบทบาทในการทำงานกับมูลนิธิ Rockyfeller ครับทำให้ตัวเขามีความใกล้ชิดกับ Nelson Rockyfeller ซึ่งเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่เข้ารับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของพรรค Republican ในการที่จะเอาชนะการเลือกตั้ง primary คือการคัดเลือกตัวแทนของพรรคเข้าไปเป็นตัวแทนการลงสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ว่าครับพบว่า การลงสมัครรับเลือกตั้ง primary ของ Nelson Rockyfeller ทั้ง สาม ครั้ง ทั้งการเลือกตั้งในปี หกสิบ ก็พ่ายแพ้ โดยที่ Nelson Rockyfeller นั้นพ่ายแพ้ต่อ Richard Nixon ซึ่งต่อมานิกสันก็แพ้ให้กับ เจ เอฟ เค ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ Republican ชนะการเลือกตั้งก็จริง แต่ระหว่าง primary คนที่เป็นนายของเขาคือ Nelson Rockyfeller ก็พ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่ Rockyfeller ไม่สามารถที่จะเอาชนะศึก primary และทำให้ Richard Nixon เดินหน้าในการลงรับสมัครเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งด้วย สำหรับทัศนคติของตัวเขาเองนะครับต่อ Richard Nixon ต้องบอกว่าเป็นลบมาตลอด เขาเคยปรารภในหลายครั้งนะครับว่าเขาไม่เคยเชื่อในฝีมือของประธานาธิบดี Richard Nixon และไม่เคยเชื่อว่านิกสันนั้นมีความสามารถเพียงพอในการที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดครับในปลายทศวรรษที่ หกสิบ ตัวเขาได้รับการทาบทามจากคณะทำงานของ Richard Nixon ให้ไปร่วมทำงานในฐานะของที่ปรึกษาสภาความมั่นคงของสหรัฐ ซึ่งในเวลานั้นครับต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันแต่เบื้องต้น แต่การร่วมงานกันของทั้งสองคน ตั้งแต่ช่วงที่ Henry Kissinger เป็นที่ปรึกษาสภาความมั่นคงของสหรัฐ จนกระทั่งเขากลายมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ การทำงานร่วมกันกับทั้งสองคน นโยบายต่างประเทศที่เปลี่ยนไป วางอยู่บนพื้นฐานของ Realpolitik ไม่มีการเข้าไปสู่อุดมการณ์ใดสุดโต่ง แต่มองความเป็นจริงและมองผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก นโยบายที่เรียกว่า rapprochement หรือการขยับเข้ามาใกล้ชิด เปลี่ยนโลกใบนี้ไปทั้งใบ ส่วนนโยบายอะไรครับที่จะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปทั้งใบ ผ่านสถาปนิกที่มีชื่อว่า Henry Kissinger episode หน้าเรามาติดตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.